อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวจะมาครับวันนี้ก็จะมาต่ออ่า หลอดไฟมินินะครับ การต่อสายไฟแล้วกันครับมินิก็จะมาใส่รถ โตโยต้ารถเก๋งนี่นะ โตโยต้า มีโม่นี่นะมีโม่ อ่ะพอดีหลอดเปิดนี่มาขั้วคนละอย่างนะ ตัวนี้นี่เป็นของปิกอัพนะครับนี่นี่ ดูหลอดกันเลยหลอดอย่างนี้ เป็นขั้วเขาจะมีเขียนอยู่ว่าขั้วไอ้นี่ เราก็นึกว่าขั้วอย่างนี้เห็นว่าเป็นรูปรถเก๋ง ขั้วเป็นนี้นะ ก็คือเป็นสิบสองโวลต์นะครับ โมเดลสิบสองโวลต์แล้วก็ ขั้วเป็นนี่ เอช สี่ นะครับมี High มี Low เนาะ แอล อี ดี มินิโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี นะครับ ขั้ว มีคู่มืออยู่นี่ครับ แสงเป็นคูไว้เนาะ อ่ะเดี๋ยวดูหลอดก่อนการต่อ เมื่อกี้มาดูขั้วแล้วขั้วมันใส่กันไม่ได้นะครับตัวนี้ใหญ่กว่า ขั้วตัวนี้ไฟสูงไฟต่ำจะรวมอยู่ในขั้วเดียวกัน ตัวนี้ถ้าใส่ต้องเจาะนี่นะ เจาะขั้วของรถอันนี้มันติดเคลือบอยู่ ว่าสีมันขะอย่างนี้ไม่รู้ไม่ได้ขัดนะ ออก เก่าๆนะเก่าๆไม่ขาว ขั้วจะเป็นอย่างนี้ อืม เนี่ยถอดขั้วขั้วนี้ นี่นะ นี่ชุด ไฟต่ำเนาะ ไฟสูงอยู่ขั้วนี้ มันแยกกันนะครับ ดูขั้วนี้ เดี๋ยวถอดหลอดมาดูกันแล้วกัน นะหลอดตัวนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูขั้วอ่าเนี่ย ตัวล็อกตัวนี้มันเล็กนะครับตัวนี้มันใหญ่ คนละไซส์กัน ดัดแปลงก็ต้องเจาะยึดเอานะถ้าจะใส่ ตัวนี้ก็จะมีพัดลม อยู่ด้านหลังนะครับ โอเคที่ลองลองเปิดดูแล้วหลอดนี้ก็คือหลอดไฟต่ำนะครับไฟสูงจะอยู่หลอดนี้นะครับฝั่งนี้ อันนี้ไฟเลี้ยวไฟต่ำ ไฟสูงนะครับ ตัวนี้ขั้ว ขั้วคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น แดงขาวนี่ก็คือลบนะครับ สีน้ำเงินนี่คือ ไฟต่ำเนาะสีดำนี่คือไฟสูงนะครับ นะขั้ว สี่ เอช นะครับ เราจะเสียบเทสตรงนี้ก่อน แล้วต่อกับแบตเตอรี่ดูนะแบตนี่ขั้วลบขั้วบวกตรงนี้นะเดี๋ยววัดดูนะ ข้างซ้ายเนาะ ข้างซ้ายเป็นขั้วลบนะครับ นี่ไฟบวกไฟบวกเนาะ สีดำเป็นไฟสูงสีน้ำเงินเป็น ไฟต่ำนะครับ ต่อไม่ได้ก็ ในการเทสหลอดนะครับ จะชี้ให้ดู ก็เอาสีแดงนะสีแดง อุ้ยแดงต่อไฟลบก่อนนะครับ สีแดงต่อขั้วลบนะที่แบตนะฮะนี่จะมีบอกอยู่แล้วลบนะ แล้วก็ไฟต่ำ test หลอดนะครับ test หลอด อืมนี่นะครับ ดูซิจะยิงไกลขนาดไหน นี่นะครับ อืม test แสงนะครับนี่ แสงยิงไกลเลยนะครับเนี่ย นี่นะนี่กลางวันนะ test กลางวันนะ อืม อ่าตัวนี้ก็คือ ไฟต่ำเนาะ โอเคเดี๋ยวลองไฟสูงนะไม่แน่ใจใช่เหมือนกันหรือเปล่านะครับ น้ำเงิน อ่าไฟสูงนะครับอืม ไฟสูง นี่นะครับดูแสง นี่นะ สองเห็นนะครับนี่ อืม พัดลมก็หมุนนะครับพัดลม ดูพัดลมหมุน โอเคนะ ให้รู้ว่าขั้วอะไรเป็นอะไรนะครับ อืม อืมให้รู้ว่าตัวนี้สวมไม่ได้เดี๋ยวต้องเอาไปเปลี่ยนเขาแล้วมั้ง เดี๋ยวดูก่อนหรือว่าจะดัดแปลงใส่เลยนะครับเดี๋ยวดูก่อน อืม ก็เป้าหมายก็จะว่าจะใส่ รถโตโยต้าเนี่ยแต่ของโตโยต้าเป็นขั้วอย่างนี้นะครับ แต่ดัดแปลงก็ได้อยู่ เดี๋ยวต้องวัดดูขั้วนี้ทีตัวนี้บวกลบนะครับ สองขั้วเนี้ย ก็จะเหลือเบ้าเดียว แต่ดูไปดูที่ที่เขาขายมันไม่มีต่ำสูงนะครับ มันต้องแยกหลอดขายนะ หลอดเล็กก็ขั้วนี้ ตัวนี้มันต้องเจาะ เจาะยึดเอาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกัน ว่าเบ้าออกแล้วเจาะยึดเอา เพราะมันซื้อมาแล้ว โอเคคร่าวๆนะครับขั้วมันเป็นอย่างนี้ รถโตโยต้า รถเก๋งนะครับตัวนี้ อยากได้ไฟสว่างเพื่อขับ ขับทางไกลนะครับขับทางไกลมีปัญหา ตัวนี้มันก็ใหญ่ดีอะผมว่า ก็ต้องไปซื้อขั้วของเขานะครับถ้าจะดี แต่ถ้าดัดแปลงก็น่าจะยึดได้อยู่ หาวิธีอีกทีนะครับ ซื้อมาแล้วเปลี่ยนลำบากนะครับเปลี่ยนคืนลำบาก การต่อไล่สายไฟแล้วนะครับการต่อขั้วสายไฟ ตัวหลอดไฟโปรเจคเตอร์มินิโปรเจคเตอร์ ขั้ว เอช สี่ นะครับ อันนี้ครูไว้นะครับยังไงของว่าที่มีประโยชน์นะครับ ครับนี่ก็เบิก ซื้อมาจากคลองถมตลาดคลองถมนะครับ ก็เป็นมินิก็เป็นราคาประหยัดนะครับถ้ายิ่งแพงก็ยิ่งราคายิ่งสูงนะครับตัวนี้ ขั้วนี่ซื้อแยกนะครับขั้วตัวนี้มันขั้วตัวนี้มันใช้กับปิกอัพหรือเปล่านะดูกับรุ่นเก่านะ ขั้วนี้ก็ซื้อแยกมาต่างหากนะไอ้นี่ชุดก็มีขายเฉพาะชุดนี้ ก็คือมาคู่หนึ่ง ขั้วซื้อร้านอะไหล่รถยนต์นะครับขั้ว โอเคครับทีนี้เอา ถอดเกียร์ปล่อยตรงวงตัวนี้ออกมานะครับ ตอนนี้ก็จะคอมโคมออกออกยาก ขันเกียร์ปล่อยตรงนี้วงนี้ออกมา เอามาเทียบ พอดีไอ้ตรงนี้ขั้วตัวนี้ถอดได้นะครับนี่ เนี่ยแป้นตัวเนี้ย มันถอดมาได้ ถอดออกจากเบ้านี้ได้เนี่ย นะครับ เนี่ยมันเป็นลูกยางล็อกอยู่เนี่ย ก็เลยถอดนี่ออกมานะครับ เดี๋ยวลูกหมูเจียตัดตามรูปนะครับ เอาสองขีดแล้วเนี่ย เอาให้ตามหลอดไฟหลอดนี้แหละนะครับจริงบาร์ล็อกจะได้สวมได้ล็อกพอดี สาวขีดก็น่าจะได้นะ ไม่ดัดแปลงเลยเนี่ย ก็จำแค่สายอย่างเดียวเวลานั้น โอเคได้อยู่ได้อยู่ พอดีตัวนี้ถอดออกมาได้นะครับก็เลยทำได้เนี่ย จะได้ไฟต่ำไฟสูงนะครับ อืมนี่นะครับ โอเค ตัวนี้แค่ตัวนี้จะมีลูกยางหนุนอยู่นะครับมันถอดออกมาได้ ก็เหลือเจียตัวนี้อย่างเดียว ก็ใส่อันเดิมได้ได้เลยนะครับ ก็คือไฟต่ำไฟสูงก็จะอยู่ที่ตัวนี้อย่างเดียว โอเคจะตัวฮาโลเจนไอตัวหลอดธรรมดานี่เพิ่มด้วยก็ได้นะครับ ไฟสูง แต่น่าจะน่าจะมาที่ฮาโลเจนนี่แหละหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวลูกหมูผ่ากัน โอเคครับ นี่ก็ต่อไปแล้วนะครับ ลองต่อตรงขั้วนะสีนี้ สีเขียวแดงเนาะจะเป็นขั้วลบนะครับนี่ ต่อแดงขาวแล้วก็ดำนี่ไฟต่ำนะครับ ขั้วอย่างนี้อันนี้ถอดได้นะครับดึงได้ นี่ นี่เจียแล้วก็นั่นเป็นมิเนียมนะตัวนี้เป็นมิเนียม อันนี้ก็เวลาใส่ก็เนี่ยมีพัดลมอยู่ ต่อแล้วนะครับ ต่อชั่วคราวอยู่ อืม ตัวนี้ก็เสียบเข้าไปนะครับตัวนี้เป็นล็อกเบ้ากันเยี่ยมปล่อยสองตัวนี้ ล็อกอยู่แล้ว โอเคสายนี่เดี๋ยวให้ต่อนะครับ นี่จำชั่วคราวก่อน ให้ดูก่อนตัวนี้ไฟต่ำ สวิตช์ อ่า จะไปให้เมีย
อันนี้ซื้อมาจากเมือง
อ่ะนี่เปิดแล้วนะครับนี่ นี่ เทสอีกทีนะครับเนี่ย
มันเป็นอย่างเป็นแท็กซี่
อืมโอเคนี่เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวจับไฟดูทีมันกินกี่วัตต์ ไอ้กี่แอมป์นะครับเดี๋ยวจะไปใส่แอมป์ดูนะครับ กินกี่แอมป์เอ่ย เก้า ดี ซี สามจุดสามสี่แอมป์นะ อันนี้ไฟต่ำเนาะ จากขั้วลบนี่ สองจุดเก้า นะครับ ไฟบวกวิ่งหาไฟลบนะครับ สีดำสามแอมป์ สามจุดสาม สามศูนย์สามสาม เดี๋ยวดูไฟสูงนะกี่แอมป์ ไปไฟสูงนะฮะนี้เดี๋ยว ลองก่อนนะครับ ดูว่ากี่แอมป์นะฮะ สีน้ำเงินเนาะ อ่ะตอนนี้ไฟสูงนะครับ ดูกันกี่แอมป์เออ สามแอมป์นะครับ สามจุดหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งสองนะครับไฟสูงกินน้อยกว่านะครับ ไฟต่ำกินมากกว่า นี่เป็นหม้อแปลงแล้วก็สวิตช์ชิ่งโอ้ตัวนี้ร้อนนะ หม้อแปลงร้อนนะ ทีนี้ ค่อนข้างจะอุ่นๆนะจะร้อน โอเค อ่ะ โอเคแล้วคร่าวๆประมาณนี้นะครับเหลือต่อสายนี่ฝั่งนี้ต่อเฉพาะฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่ต่อนะนี่ นี่ไฟเดิมนะครับ ไฟเดิมเท่านี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะสว่างมากกว่าเดิมเดี๋ยวต้องขัดอีกที ขัดไฟหน้าอีกทีนะให้สว่างสว่างกว่านี้ โอเคครับยังไงก็หวังว่ามีประโยชน์นะในการดัดแปลงนะครับ ไฟ มินิโปรเจคเตอร์นะครับ จะเยอะกว่านี้ก็จะกินไฟมากกว่านี้ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ ฝากกดติดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ ก็เพื่อให้ไฟนะครับ มันสว่างสว่างนะครับกับ โตโยต้านะ รีโม่นะรีโม่รีโม่ ไฟหน้าจะได้สว่างนะครับ จะไปใช้ต่างจังหวัดนะครับ ส่วนบาง ไอตัวสะท้อนแสงก็เอามือกดเอียงลงนะครับ ไม่แน่ใจพอเห็นหรือเปล่านะมันจะสะท้อนแสงหน่อย ตัวที่อันเดิมจะมีตัวสะท้อนอยู่นะครับเราก็เอานิ้วกดลง ให้มันงอลงนะครับ เราจะใช้หลอดธรรมดาก็สามารถใช้ได้นะครับงอขึ้นมาเอามือผลักดันลงไปเฉยๆ โปรเจคเตอร์ยิงตรงไปอยู่แล้วนะครับ มาดูก่อนถ้าไม่ดีค่อยออกได้ ต่อจริงแล้วครับ นี่นะ ต้องสองหลอดแล้ว โอเคไม่ขัดก็น่าจะสว่างนะโปรเจค มินิโปรเจคเตอร์นะ ดับไม่เข้า นี่ครับนี่ก็ ปักกีแล้วนะครับ ต่อสายแล้วเนี่ย มันเทปปักกีนะครับตัวเข็มเนี่ย อันข้างบนนะฮะตัวข้อต่อ โดนน้ำจะได้แห้งได้ โอเคเทป อ่ะเหลือขับนะครับอันนี้ อ่ะเทสแสงนะครับ ไฟต่ำไฟสูง ไฟสูงไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ โอเคไม่ต้องดูทดสอบแสงไฟ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ โอเคน่าจะผ่านเนี่ย นี่หน้ายังหน้ายังไม่ได้ขัดนะหน้าไฟไม่ได้ขัด ลองตรงโน้นนะฮะ ลองเข้าหน้าบ้านนะครับ ไฟสูงนะครับไฟต่ำ ดูตรงพื้นนะครับดูสังเกตตรงพื้นนี่ สูงไฟต่ำ โอ เค ไฟต่ำไฟสูง ไฟต่ำไฟสูงนะครับโอเค ต่ำอ่ะประมาณนี้นะครับน่าจะโอเคนะ